สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto Garage แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารและรีวิวยานยนต์ เทคโนโลยีทางทหารและนวัตกรรมล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกรายละเอียดที่คุณอยากรู้ ทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดวันนี้เรามีหัวข้อสุดพิเศษที่จะพาไปทำความรู้จักและรีวิวแบบละเอียดกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่แห่งปี 2025 ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก ES-05 AESA Radar Fighter Jet ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในก้าวกระโดดด้านเทคโนโลยีการบินรบในยุคปัจจุบัน ES-05 AESA Radar Fighter Jet คือเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ที่ถูกออกแบบและพัฒนาเพื่อรองรับการรบในทุกสภาพแวดล้อม ทั้งการรบกลางอากาศการโจมตีภาคพื้นดินและภารกิจตรวจการด้วยการติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่น ES-05 ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของระบบตรวจจับและติดตามเป้าหมาย เรดาร์ชนิด AESA หรือ Active Electronically Scan Array มีความสามารถเหนือกว่าเรดาร์รุ่นเก่าอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านความแม่นยำความรวดเร็วในการสแกนและการตรวจจับเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกัน ซึ่งช่วยให้เครื่องบินรุ่นนี้มีความได้เปรียบอย่างสูงในสนามรบ การออกแบบตัวเครื่องของ ES-05 AESA Radar Fighter Jet เน้นหลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูงตัวลำทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง มีคุณสมบัติลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์เพื่อเพิ่มความสามารถด้าน stealth หรือการพรางตัวจากการตรวจจับของฝ่ายตรงข้าม ปีกของเครื่องออกแบบให้มีรูปทรงที่ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในความเร็วสูงและความเสถียรในการบินที่ระดับความสูงมาก ระบบควบคุมการบินเป็นแบบ Fly-by-wire ที่ทำงานร่วมกับคอมพิวเตอร์ประมวลผลความเร็วสูง ทำให้การควบคุมเครื่องเป็นไปอย่างแม่นยำและตอบสนองได้ทันทีแม้ในสภาพการรบที่ซับซ้อน หัวใจหลักของเครื่องบินรุ่นนี้คือระบบเรดาร์ ES-05 AESA ที่สามารถสแกนพื้นที่ได้ 200 องศาในแนวนอนโดยไม่ต้องขยับจานเรดาร์ทางกายภาพ ด้วยการใช้เทคโนโลยีสแกนด้วยลำคลื่นไฟฟ้าแบบอิเล็กทรอนิกส์ การสแกนจะทำได้อย่างรวดเร็วมากและแทบไม่มีช่องว่างในการตรวจจับ เป้าหมายทั้งในอากาศและบนพื้นดินจะถูกตรวจพบได้ในระยะไกล พร้อมความสามารถในการติดตามหลายเป้าหมายในเวลาเดียวกันมากกว่า 20 เป้าหมายระบบยังสามารถเลือกติดตามเฉพาะเป้าหมายที่เป็นภัยคุกคามสูงและส่งข้อมูลไปยังระบบอาวุธโดยอัตโนมัติ ในด้านสมรรถนะการบิน ES-05 AESA Radar Fighter Jet ใช้เครื่องยนต์ไอพ่นแรงขับสูงรุ่นใหม่ที่ให้แรงขับเพียงพอสำหรับทำความเร็วสูงสุดเกินแมค 2และยังสามารถทำ supercruise หรือการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่ต้องใช้ระบบ Afterburner ซึ่งช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยความร้อนทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยระบบอินฟราจากขีปนาวุธติดตามความร้อนความสามารถในการ บินที่เพดานความสูงมากกว่า 55,000 ฟุตทำให้เครื่องสามารถโจมตีหรือหลบหลีกในพื้นที่ที่เครื่องบินทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงได้ ด้านอาวุธเครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบให้รองรับการติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิด ทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะใกล้และระยะไกล ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแบบนำวิถีด้วยเลเซอร์หรือ GPS รวมถึงปืนกลอากาศความเร็วสูงระบบควบคุมการยิงทำงานร่วมกับเรดาร์ AESA และระบบเซ็นเซอร์อินฟราเรดแบบ IRST เพื่อให้การล็อกเป้าหมายมีความแม่นยำสูงแม้ในสภาพที่มีการรบกวนสัญญาณ ระบบอิเล็กทรอนิกส์บนเครื่องเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ ES-05 AESA Radar Fighter Jet แตกต่างจากคู่แข่งระบบเอเวียนิกถูกออกแบบให้ทำงานในเครือข่ายแบบเต็มรูปแบบ Full Network Centric Warfare สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินรบลำอื่น เรือรบหรือฐานปฏิบัติการภาคพื้นในแบบเรียลไทม์ซึ่งทำให้การตัดสินใจในสนามรบมีความรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare ที่สามารถรบกวนเรดาร์ของข้าศึก ป้องกันการล็อกเป้าหมายจากขีปนาวุธ และแม้กระทั่งทำการโจมตีระบบอิเล็กทรอนิกส์ของฝ่ายตรงข้าม ภายในห้องนักบินได้รับการออกแบบให้มีความทันสมัยสูงสุด หน้าจอแสดงผลแบบสัมผัสขนาดใหญ่หลายจอถูกจัดวางอย่างเป็นระบบเพื่อให้เข้าถึงข้อมูลได้ง่าย ระบบ Helmet Mount Display ช่วยให้นักบินสามารถเล็งและล็อกเป้าหมายเพียงแค่หันศีรษะไปทางเป้าหมายนั้น ระบบควบคุมทุกอย่างได้รับการจัดวางตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นในสถานการณ์ที่ต้องใช้ความเร็วและความแม่นยำสูง ES-05 AESA Radar Fighter Jet ยังได้รับการออกแบบให้รองรับการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ตั้งแต่การบินในภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูง เขตทะเลทราย หรือพื้นที่ที่มีภูมิอากาศรุนแรง ความทนทานของระบบเครื่องยนต์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้เครื่องสามารถปฏิบัติการได้นานต่อเนื่องโดยไม่ต้องเข้ารับการบำรุงรักษาบ่อย ในแง่กลยุทธ์เครื่องบินรุ่นนี้สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งเป็นเครื่องบินขับไล่คุ้มกัน เครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินและแม้แต่เป็นเครื่องบินสอดแนมความเร็วสูงในภารกิจพิเศษ ด้วยเรดาร์ ES-05 AESA ที่สามารถตรวจจับได้ไกลและแม่นยำ รวมถึงระบบเซ็นเซอร์เสริมหลายชนิด ทำให้เครื่องสามารถเก็บข้อมูลทางยุทธศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลายประเทศให้ความสนใจใน ES-05 AESA Radar Fighter Jet เพราะมันตอบโจทย์ทั้งในด้านความสามารถต่อสู้ ความทันสมัยและความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบชั้นนำอื่น ๆ ในตลาดความสามารถในการอัปเกรดระบบซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ในอนาคตทำให้มันเป็นการลงทุนระยะยาวที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง เมื่อพิจารณาในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะการบินเทคโนโลยีเรดาร์ขั้นสูงความสามารถในการบรรทุกอาวุธและระบบอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ ES-05 AESA Radar Fighter Jet จึงถือเป็นหนึ่งในสุดยอดเครื่องบินขับไล่แห่งยุคที่พร้อมเผชิญหน้ากับภัยคุกคามในสนามรบยุคใหม่อย่างเต็มประสิทธิภาพ และนี่ก็คือการรีวิวแบบละเอียดของ ES-05 AESA Radar Fighter Jet รุ่นปี 2025 ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง BK Auto Garage เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและรีวิวเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์ล้ำสมัยจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป